ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้ เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสน์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ใฝ่หาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้ เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจ เป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
เจ็ดเรียนรู้ประชาธิปไตยแปดต้องมีวินัยร่วมกัน ต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
เก้าต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ 10ต้องเพียงและพอในหัวใจ
11เป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาตรใหญ่ 12รักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้ เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้ ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้ เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้ ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
โอ้ แม่นาง โอ้ โอ้
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
หนึ่งรักชาติและศาสน์กษัตริย์สองซื่อสัตย์มีอุดมการณ์สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ไฟหาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจเป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
7เรียนรู้ประชาธิปไตย8ต้องมีวินัยรวมกันต้องยึดมั่นกฎหมายบ้านเมือง
เก้าต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ10ต้องเพียงและพอในหัวใจ
11เป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่12รักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้ ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
โอ้แม่น้ำโอ้ โอ้
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้ เกิดเป็นไทยทั้งทีต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
ไม่เห็นอีกแล้ว
ไอ้ปุ๊กมึงอย่าเดินหนีเว็บดิ
พี่บอกห้ามยกล้อไอ้เหี้ย
มึงต้องเอ่ยใช่ปะล่ะ
เฮ้ยเบื้องหลังก่อนตรงเนี้ยเออ
เฮ้ยเบื้องหลังเขาถ่ายกันมั้ย
แต่เย็นมา
ไม่ก็ทำอันนี้ไปเรื่อย
ตกเลยตกเลย
โอ้แม่น้ำโอ้ โอ้
ในศาสนาอิสลามเนี่ย แน่นอนว่าเขามีพระเจ้าพระเจ้าชื่ออะไรเขาจะรู้อยู่แล้ว อัลเลาะห์อัลเลาะห์ให้กินหมูใช่ไหมเพราะหมูสกปรกมีศาสดาคือนบีมูฮัมหมัดเรื่องราวศาสนาจะคล้ายกับศาสนาคริสต์เนื่องจากเคยเป็นศาสนา
เหี้ยเขาให้กูยิ้มดอกควยไอ้สัตว์ เออไม่เห็นหน้าไอ้เว็บ
เอ้ย
โอ้โหไอบีด้านี่หว่าเฮีย
ไอ้ควายเหี้ยกูถ่ายไว้พอดีสัตว์
ผ่านไปชั่วโมงอ่ะ
402 เมตรไอ้รถ
รถช่างโทนนะมีปัญหา
ไอ้คันดำอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเอารถเฟิร์สเตอร์เวย์มานี่ตปตป ไอ้เหี้ยคอมเมนต์อีกแล้ว อะไร G A ไอเจไอสัตว์ไอเอสไอเจมันโกนส้นตีนกูเนี่ย มาคอมเมนต์ในโพสต์ที่กูถ่ายไก่โต๊ะคอมเมนต์ว่าอะไร เออเนี่ยมึงดูดิใช่เจไหมล่ะมึงดูดิ เนี่ย JAME นะเจไม่ตัดไอ้เหี้ยเจไม่ตัดเดี๋ยวแม่งโดนกู
ใช่มันเล่นมันใช้โปรไฟล์อะไร
ไอ้ก็เกมที่มันเล่นน่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เกมที่มันเล่นน่ะไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่ก็ถ่ายจัง กูถ่ายรูปกูไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยแม่ง repost กูด้วยเจมาเฮ้ยดูดิแม่ง repost กูด้วยเฮ้ยของจริงป่ะ
ดีดีดี
ไม่ยิงเลยไอ้เหี้ย